พี่เอิญจะไปไหน
พี่จะไปรับไดเม่อยู่โรงพยาบาลไง
เอ้าทำไมได้ไปอ่ะ
เอาก็น้องอบตัวอยู่พี่ก็เลยจะไปหาไดเม่
เฮ้ย แต่ตอบคอมเมนต์นี้ให้น้องหน่อย มีคนบอกว่าเสื้อสีดำจะมีคราบติดไหมเนี่ยเนี่ยน้องใส่ให้ดูเลย
เสื้อสีดำจะมีค่าติดหมายหมายถึงครีมพอกผิวเหรอ
อ่ะ ใช่
เสื้อสีดำ
เออ
อะถ้าคุณพี่ทาใส่เสื้อแบบนี้
เออ
โอ้โหทาแบบนี้เลย
มันก็
อุ๊ย
เออ
มันทำไม
มันก็เป็นคราบดิ คนเราจะเอาครีมพอกผิวมาทาตรงเสื้อเหรอ
เอ้า
เอาดีๆ แต่ถ้าคุณพี่ทาตรงนี้
อ่ะ
อ่ะ เกลี่ยอีหนู
อ่ะ อ่ะทาอย่างนี้ทุกคน
อ่ะเกลี่ยง่ายด้วยนะ
อ่ะ
เพราะว่ามันแตกตัวเป็นน้ำเลย
ดู
ผิวไม่หนักนะคะ ทุกคนแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อไม่ติดขนเลยนะทุกคนนะ
แล้วดูผิว
นี่ฝั่งที่พอกและนี่ฝั่งที่ไม่พอกเห็นปะ
เป็นยังไง
แล้วมันคือ
หูขาวดีมาก
มันขาวมากแล้วเคยเหงื่อเยอะๆนะไม่โป๊นะ
จริง
ผู้ชายไปหลอกผู้ชายได้ว่าเราขาวแบบนี้จริง
ทุกคน
ๆถ้าถามว่าจะติดเสื้อดำไหมแกต้องทิ้งไว้สักห้านาที
เออ เออ ใช่ โอ
ถ้าเป็นไปได้ก็ทิ้งไว้ให้มันนานๆไปเลย
้
มันจะไม่ติดเลยแกอะ
อ่ะ อ่ะ ดูทุกคนอ่ะ
ไม่คือยังไม่ทิ้งถึงห้านาทีเฮ้ย
ดู เนี่ย เฮ้ย
นี่ยังไม่ทิ้งถึงห้านาทีเลยนะทุกคน
ทุกคนตบแรงมากเลยนะดู
แกแรงมาก
โอ้แล้วดู ไม่หลุดเลย
นี่อ่ะทุกคนดู
อ่ะ อุ้ยแดงแล้วอ่ะพี่เอิญ
ดูค่ะ ไม่เป็นคราบนะคะแค่ทิ้งไว้อันนี้ยังไม่ถึงห้านาทีเลย
ใช่ อันนี้คือเสื้อดำจริงๆ ใช่เรียวๆเลยนะเนี่ย
ถ้าทุกคนทิ้งไว้ถึงห้านาทีคือ้แบบไม่ติดนะ
โอ
เพราะฉะนั้นเอาไปทาได้เลยยิ่งแบบพวกถามว่าเสื้อนักเรียนเสื้อขาว
อ๋อ
โอ๊ยถ้าเสื้อนักเรียนนี่มึงพอกใส่เสื้อก็ได้เลยค่ะ
เออ
โอเคนะ
แล้วก็ทิ้งไว้เสื้อไม่เหลือง
ถูกไม่เหลือง เพราะฉะนั้นทาแล้วผิวขาวกันน้ำกันเหงื่อแต่ตอนนี้คือพี่ยังไม่ได้พอกเหมือนกันค่ะ
อ่า ใช่ ทำไม เออ แล้วคือดูทุกคน หน้าสไปซ์แขนโคก
ไม่ขาด้วยค่ะ
โอ้ยพอเถอะ
เดี๋ยวพี่ไปพอกบนรถ
พอก่อนไปนะ
อันนี้พอกบนรถได้นะคะนี่พอกบนรถ
ไปไปพี่คิวเรียกแล้วพี่คิวเรียกแล้วไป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 .